I'ma take another bullshit round, trying to take it all in but still feel down. 바꿔 마셔봐도 똑같아. In the color of the drink that's quite not right. 음악 너무 작은 것 같아. 키워도 혼자 기분이
CM Stage Teach and Talk Teach and Talk เวทีแห่งการเรียนรู้ทั้งสาระและความบันเทิงมากมาย Learn Your Way เลือก Learn ในแบบที่คุณชอบ CM Stage Teach and Talk
โดยสถาบันภาษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
Hi, we are the Language Institute Chiang Mai University, as known as LICMU. We're located within Chiang Mai University main campus. LICMU is a learning center for developing skills and proficiency in using foreign languages for student and personal, both public and private sector. We provide wide range of courses for students of all ages, from kids to adults. Our class is mainly taught by native speakers and focuses on creating student-centered classroom. LICMU provides many foreign language training programs, not just English, but also Asian languages as well, such as Chinese, Japanese, and Korean. We also have European languages as well, such as French, Spanish, German, and Dutch. Come enjoy our foreign language training programs. Let's improve your language skills. LICMU, where the language begins and connect you globally.
The Volcano ร้านขนมปังนมสดสไตล์ญี่ปุ่น ต้นตำรับร้านแห่งความอร่อยและความสนุก Pocket Cheese Toast ขนมปังชีสยืดในตำนาน ที่ชั้น1โซนอควาเรียม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต แชมเปี้ยน อเมริกันสปอร์ตแวร์แบรนด์ดังที่สายสปอร์ตแฟชั่นต้องห้ามพลาด เปิดให้บริการแล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต
CM Stage Teach and Talk Teach and Talk เวทีแห่งการเรียนรู้ทั้งสาระและความบันเทิงมากมาย Learn Your Way เลือก Learn ในแบบที่คุณชอบ CM Stage Teach and Talk.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CM Stage Teach and Taught เวทีแห่งการเรียนรู้ทั้งสาระและความบันเทิงมากมาย Learn Your Way เลือก Learn ในแบบที่คุณชอบที่ CM Stage Teach and Taught มาพบกับ Teacher Ashley อีกครั้งใน episode ที่ 2 ค่ะ มาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง stationery stationery หรือในหมวดหมู่ของเครื่องเขียนค่ะ ไปดูกันเร็วว่าวันนี้เราจะเรียนคำศัพท์คำไหนบ้าง What is this? สิ่งนี้คืออะไร Very good. This is a stapler. Stapler ก็คือที่เย็บกระดาษนั่นเองค่ะ What is this? What is this? สิ่งนี้คืออะไร Very good. This is a hole punch. Hole punch ก็คือที่เจาะกระดาษนั่นเองค่ะ แล้วนี้คืออะไรเอ่ย What is this? This is a pencil lead. Pencil lead ก็คือไส้ดินสอนั่นเองค่ะ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คืออะไร What is this? Very good. This is a highlighter. Highlighter ก็คือปากกาไฮไลท์นั่นเองค่ะคำต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไร สิ่งนี้คืออะไร What is this? เก่งมาก ๆ เลย This is a post-it note. Post-it note หรือน้อง ๆ สามารถเรียกได้ว่า sticky note. Sticky note ก็คือกระดาษ post-it นั่นเองค่ะ What is this? What is this? This is a stamper. Stamper ก็คือตรายางค่ะ สิ่งนี้คืออะไร What is this? เก่งมาก ๆ เลยค่ะ This is a sticky tape. Sticky tape ก็คือเทปใสนั่นเองค่ะ What is this? สิ่งนี้คืออะไร ว้าว เก่งมากเลย This is a file folder. File folder ก็คือแฟ้มใส่เอกสารนั่นเองค่ะ แล้วคำนี้ล่ะคะ น้องๆทายได้ไหม What is this? Very good. This is a mouse pad. Mouse pad ก็คือที่รองเมาส์นั่นเองค่ะ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คืออะไร What is this? Very good. สิ่งนี้คือ This is a rubbish bin. Rubbish bin. Rubbish bin จะเป็นการเรียกแบบ UK นะคะ แบบอังกฤษ แต่ถ้าอเมริกันเราจะเรียกว่า trash can. Trash can แปลว่าถังขยะค่ะ What is this? What is this?
Very good. เก่งมากเลย This is a whiteboard. Whiteboard ก็คือกระดานไวท์บอร์ดนั่นเองค่ะ What is this? สิ่งนี้คืออะไร Very good. This is a calculator. Calculator ก็คือเครื่องคิดเลขนั่นเอง แล้วคำนี้ล่ะคะ What is this? Very good. This is a thumbtack. Thumbtack ก็คือหมุดติดบอร์ดนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราเรียนคำศัพท์ไปหลายคำเลยในหมวด stationery stationery หรือเครื่องเขียนค่ะ อย่าลืมกันนะคะ ไปเรียนภาษากันที่สถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เรามีหลายภาษาให้เลือก หลายหลักสูตรให้เลือกเลยค่ะ และก็พิเศษสุดๆสำหรับผู้ชมที่ดูรายการ CM Stage Teach and Taught ในวันนี้นะคะ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ที่สถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รับส่วนลดทันที 10% นะคะ ในหลักสูตร Made to Order ที่สามารถเลือกภาษาที่จะเรียนได้ เลือกเวลาที่จะเรียนได้ และก็สามารถเลือกกลุ่มอายุวัยได้ด้วยค่ะ จับกลุ่มกันมาเรียนได้เลยในหลักสูตร Made to Order นะคะ ลด 10% เลยสำหรับผู้ที่ดูรายการ CM Stage Teach and Taught ค่ะ สำหรับช่องทางติดต่อนะคะ นี่เลยสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เรามีทั้งเพจ Facebook นะคะ อีเมล และเบอร์โทรศัพท์ สะดวกช่องทางไหนติดต่อมาได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจเรียนภาษาให้เลือกเรียนสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
Underground Surf Skate Park สนามเซิร์ฟสเก็ตในร่มกับบรรยากาศ Underground Neon Light สุดคูลของชาวเชียงใหม่ ณ ลานจอดรถใต้เชียงใหม่ฮอลล์พบกันเร็วๆนี้
CM Stage Teach and Torch เปิด Stage ให้คุณ Teach และ Torch สำหรับคนไม่ห่วงกัก อยากแชร์ ความรู้หรือสาระดีๆ ส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ Line ID @central_airport หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 053 999 199 ต่อ 1313 CM Stage Teach and Torch.
I'ma take another bullshit round, trying to take it all in, but still feel down. 바꿔 마셔봐도 똑같아. In the car after drink, that's quite not right. 음악 너무 작은 것 같아.